นะคะเจ๊มอย108ขึ้นมาเขาตั้งข้อสงสัยเลยนะว่ามี
เออ ค่ะ คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว
หนุ่มสาว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนนึงเมื่อไหร่นะจ๊ะจะมีคนมาดามหัวใจจะมีคู่ครองสักทีจะ move on ไปสักที
อืม จะ move on อืม
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะแต่ข่าวลือออกมานะคะบอกว่าแม่คนนี้นะ single mom เนี่ย
ค่ะ
มีหนุ่มใหม่แล้วนะ
อืม
เดี๋ยวเขาใบ้อักษรย่อไหม
เออ ใช่
นี่ไงหลาย
เออดิฉันขอ
ในคอมเมนต์นี่เขามีนี่
คน
เออ
โอ้
ตีความกันเก่งคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวฉันขออักษรย่อนิดนึงนะท่าทางจะมาเยอะเลยอทสอ
ค่ะ อืม
ฮะแอปทักษะออน
เอาโหตรงเลยอะ
ใช่ คือในคอมเมนต์น่ะถ้าไปอ่านดูดีๆเนี่ยคือ
เก่งเลยอะ
ค่ะ
เขาเชียร์นะเขาไม่ได้แบบเขาเลยคอมเมนต์ร้ายๆนะ
เข้าใจเข้าใจ
คือเขาบอกว่าอยากให้แบบคุณแอฟแบบ move on จากข่าวต่างๆไปนู่นนั่นนี่มีแฟนมาดามจงดามใจอะไรเงี้ยแบบนี้
ค่ะ นี่แหละ
แล้วตกลงคุณแอฟไหมขวัญ
เลย
โอ้นี่แหละเขาก็นี่แหละชี้เป้าไปอย่างนี้แหละแล้วคุณพูดชื่อไปขนาดนั้นเราก็ใช่เลย <laughs> คุณผู้ชมค่ะแต่ว่าบอกใบ้มาสัก
ค่ะ เออ
ค่ะ
ขนาดนี้เรียกเต็มชื่อเต็มไปเลยดีกว่านะคือเขาพุ่งเป้าไปที่แม่แอฟนั่นแหละก็ไม่ได้จับสังเกตหรือว่าเห็นการส่งสัญญาณใดๆเลยทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าอารมณ์ออกไปในทางเชียร์มากกว่านะคะบันเทิงไทยรัฐไม่รอช้าเลยจ้ะไม่ปล่อยให้เดากันไปผิดๆนะคะเราจะเอาไม้สัมภาษณ์คุณแอฟไปเลยละกันนะคะคุณแอฟเนี่ยบอกเลยนะว่าไม่ใช่คุณแอฟหรือเปล่า
เออ อืมสวยจริง อืมสวยหวานนี่ไงอืม
แต่เห็นคนเชียร์บ่อยนะแม่แอฟเนี่ยบอกจะว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
แอฟก็เชียร์ตัวเองอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ ก็ใครเห็นเชียร์ก็ขอบคุณค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคอมเมนต์มันก็คือแบบความหวังดีเขาก็อยากเห็นเรา happy อะไรแบบเนี้ยก็รออยู่ค่ะ
ก็รออยู่ค่ะ
นี่ประโยคนี้แหละ
คือจริงๆพูดคุยกับแอฟนะคะแอฟไม่